เดี๋ยวจากนครพนมพาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย แน่นอนนครศรีต้องจับงูค่ะ โอ้โห ดำขลับเลยอะคุณผู้ชม แล้วน้องหนูอะที่เขาอยู่ในบ้านอะเขาเห็นงูแล้วเขาก็ตกใจเนาะแต่ว่าพี่กู้ภัยเขาก็เข้ามาช่วย สุดท้ายจับเอาไว้ได้ ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันต้องใช้ไม้กดเอาไว้แบบนี้ค่ะ คือ เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านเลขที่ สองเจ็ดหก หมู่ สี่ ตำบลทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เจ้าหน้าที่ของกู้ภัยของอบตทุ่งใหญ่เนี่ยเข้าไปช่วยจับงูตัวนี้เป็นงูสิงดง ความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร คือจริงๆแล้วเนี่ยสิงดงเขาบอกไม่มีพิษแต่เวลากัดเนี่ยมันมันค่อนข้างจะกัดแรงเหมือนกันนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ทางเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณคุณอาดูลบอกว่าตอนแรกเนี่ยเล่นอยู่กับหลานอยู่ในบ้านดีๆเนี่ยแหละอยู่ๆงูตัวเนี้ยเลื้อยออกมาจากป่าแล้วก็พุ่งเข้ามาหน้าบ้านเลย เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยรอบข้างก็เป็นป่านะคะ คือโชคดีตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วแหละว่างูจะเข้ามาก็เลยปิดประตูไว้ได้ทัน งูมันก็เลยเลื้อยเข้าไปซุกในกองข้าวของที่อยู่ข้างบ้านแทน ตอนนั้นเนี่ยตกใจมาก แล้วก็มีหลานตัวเล็กที่อยู่ใกล้ๆด้วย ร้องไห้งองแงก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยจับหน่อย เป็นห่วงหลาน โชคดีไปเจ้าหน้าที่จับเอาไว้ได้นะ เกือบสองเมตรนะตัวนี้ โอ้โห บ้านเลขที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอกไป สองเจ็ดหก ค่ะ เจ้าของบ้านเขาบอกเตรียมนำบ้านเลขที่อันเนี้ยไปเสี่ยงโชคด้วย เพราะว่าใกล้แล้วพรุ่งนี้อ่ะแล้วคุณผู้ชมพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ เพราะว่าอมรินทร์ที